ชูคุยเก่งนะ
เออคุยนะ
เออเสียงเริ่มแหบ
พี่ธุมีมี่รอที่ท่าน้ำนะ ยืนตัวเป็นอึ่งไข่รออยู่ท่าน้ำยืนเออยืนตัวกลมรอ
ยืนตัวกลมอยู่ที่ท่าน้ำ
นะแม่เนาะโอเคนะ
น้องกี่ขวบ เออ เออ โอ้โห เกินเบอร์
พี่ธุสามสิบเท่าไหร่นะปีนี้
สามเอ็ด
สามเอ็ดอ่าสามสิบเอ็ดขวบ กองเชียร์ขอบสนามเยอะมากวันนี้นะคะ ไม่รู้พี่ธุคุยกับแม่หรือแม่คุยกับพี่ธุค่ะตอนนี้งงไปหมด
แม่แม่ค่าสินสอดสมศรีแพงไหมคะ
ต้องไปถามพ่อตั้มนะคะว่าเท่าไหร่เออเพราะฉะนั้นแม่แม่แม่พี่ธุนะคะเก็บเงินเตรียมไว้เลยแม่มีบ้านขายบ้านขายรถนะคะ พี่ธุวันนี้โชว์มากเห็นแม่แม่มายืนขอบสนามเยอะแม่แม่เชียร์มวยนะคะก็พี่ธุก็จัดโชว์ใหญ่เลยนะคะเออ
ชูคุยเก่งนะ
เออคุยนะ
เออเสียงเริ่มแหบ
พี่ธุมีมี่รอที่ท่าน้ำนะ ยืนตัวเป็นอึ่งไข่รออยู่ท่าน้ำยืนเออยืนตัวกลมรอ
ยืนตัวกลมอยู่ที่ท่าน้ำ
ลอยตุ๊ป่องไปเลยไหลไปกับน้ำนะคะ สามจิ๋วยังสามสิบยังแจ๋วนะครับใช่แม
เออ่
โอ้โหกำลังเริ่มต้นวัยหนุ่มแบบสะพรั่งเต็มตัววัยชายฉกรรจ์อย่าไปฉากันในหมู่ชายไม่ได้นะลูกหนูเป็นชายฉกรรจ์ก็พอ
ใช่ สรุปพี่ทูมีแฟนหรือยังคะยัง
เออ ยังเลยแม่ลุ้นกันอยู่จะ ตำแหน่งภริยาท่านทูตจะ ไปนะคะมีคนเข้าชิงมงหลายหลายเชือกเหลือเกินนะคะสมศรี
ดีเบตเยอะมากค่ะ
แสนรู้แล้วถ้าแสนรู้เนี่ยก็จะต้องมียุ้ยแถมมาอีกหนึ่งนะคะเพราะว่าแยกกันไม่ได้นะคะ
ใช่
เออพี่พี่ทูก็จะได้มาเหสีซ้ายขวาไปเลยในทีเดียวนะคะ อ่ามาเหสีฝั่งซ้ายฝั่งขวาเออได้ได้แสนรู้แถมยุ้ยนะคะอ่า
แถมแถมน้องยุ้ยเนาะ
พี่ทูนี่เสียงดีมาก
ได้กินค่ะแม่อะไรก็